วันนี้ผมและก็เพื่อนสวของพรรคประชาชนนะครับก็มาแถลงข่าวเพื่อที่จะสแสดงออกถึงข้อคิดเห็นของพวกเรารวมถึงการเดินหน้านะครับสู่การแก้ไขร,รัฐธรรมนูญตามที่คําพประชาชนได้มีการทำเอ็มโอเอร่วมกับทางภูมิใจไทยนะครับทุกท่านคําพประชาชนยืนยันว่าเป้าหมายสาคัญที่สุดและตอนนี้ในการแก้ไขปัญหนาให้กับประเทศควบคู่ไปกับการพื้นฟูความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่รงรัฐธรรมนูญที่าทรรมาจากการเลือกตั้งซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนในข้อตกลง m o โที่รรคประชาชนได้ทําร่วมกับพรรคผูกใจไทยวันนี้สารรัฐธรรมนูญได้วิจัยอย่างชัดแจ้งแล้วว่ากระบวนการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นต้องมีการทรําประชามติทั้งหมด2รอบด้วยกันได้แก่การทรําประชามติรอบที่1เพื่อสอบถามประชาชนพร้อมกันในสองประเด็นประเด็นแรกเห็นด้วยหรือไม่ ว่าสมควรที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ข้อที่2ก็คือในการสอบถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นจากการยุบสภาภายในกรอบระยะเวลา4เดือนนับแต่การแถลงน,นโยบายต่อรัฐสภา,าซึ่งจะาก,การะทําได้หลังจากที่รัฐสภา,าได้พิจารณาและให้ความเห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรมรมนูญบทวิบหเพื่อเพิ่มกลไกในการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว ดังนั้นพระประชาชนจึงมีข้อเสนอต่อรัฐบาลชุดใหม่และเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เร่งดำเนิกนการดังต่อไปน,นี้ mm hmm. ข้อที่1ครับสสจากแต่ละพรรคการเมืองควรที่จะต้องยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญบท15เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา,าโดยเร็วซึ่งมีกรอบระยะเวลาไม่ควรเกินสัปดาห์หน้าเพื่อให้สามารถดำเนิกนการจัดทำประชามติรอบที่หนึ่ง ได้ทันกับการเลือกเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นพร้อมกับหลังจากการยุคสภาภายใน4เดือนที่ตามเป็นไปตามปรับระยะเวลาที่ได้ตกลงกันณปัจจุบันทางสอสองพรรคประชาชนและสอสพรรคเพื่อไทยได้ยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมต่อประธานรัฐสภาและถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบบาระการประชุมมาก่อนหน้านี้แล้วดังนั้นครับพรรคภูมิใจไทยในฐานะพรรคแกนนํารัฐบาล ควรพิจารณารวบรวมเสียงของรัฐบาลเพื่อยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมหมวด15ของตนเองเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาโดยเร็วซึ่งควรมีเนื้อหาที่เป็นเพื่อการเสนอให้มีร่างสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งตามข้อตกลงใน MOA เ,นเแม้วันนี้สารรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงแต่เราเห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าว ยังไม่ได้เป็นการปิดประตูต่อการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งเนื่องจากรัฐสภายังสามารถออกแบบกลไกให้สอส,อสอร,อส,อรอส่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่สอส,อสอรอจัดทามาที่รัฐสภาก่อนส่งไปทําประชามติกับประชาชนได้อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูรายละเอียดในคำวิจัยฉบับเต็มต่อไปประการที่สครับสิ่งที่พวกเราอยากจะส่งข้อเรียกร้องเพื่อเดินหน้ากระบวนการเหล่านี้ให้เป็นไปตามเอ็มเอก็คือ สสจากแต่ละภาคการเมืองควรจะต้องร่วมกันลักดันให้มีการเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญบททีในวาระที่หนึ่งภายในเดือนกันยายนนี้โดยไม่จําเป็นต้องรอการถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแต่อย่างใดเน,นื่องจากกระบวนการดังกล่าวเป็นกระบวนการของ,ของฝ่ายนิติบัญญัติที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารโดยตรงการดําเนินการดังกล่าวจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สําคัญครับ ที่จะทําให้เป้าหมายในการจัดทําประชามติรอบที่1พร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นจากการยุคสภาภายในกรอบระยะเวลา4เดือนนั้นสามารถเป็นจริงได้สุดท้ายพรคประชาชนยืนยันว่าเราจะทําหน้าที่อย่างเต็มที่ในฐา,า,า,านะพรรคฝ่ายค้านเพื่อดําเนินการตรวจสอบเสนอแนะและหลักดันให้รัฐบาลใหม่ได้เดินหน้าสู่การปลดล็อกการแก้ไขการรัฐธรรมนูญและยุคสภาภายในสีเดือนตามที่ได้สัญญาตกลงกัน อันนี้ก็เป็นแถลงการณ์เป็นทางการจากท่าประชาชนก,ก็เกิดโอกาสจากสื่อส่วนต่างมองว่าคําคที่ฉัยที่ออกมาเนี่ยมันทําให้การแก้รัฐมนุนมันทำได้ยากกว่าเดิมหรือเปล่าครับก็ตามที่ผมได้แถลงไปนะครับว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้ถือว่าเป็นการผิดช่องหรือว่าทําให้ยากขึ้นแต่อย,ย,ย่างไดต่อจากนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องถากดนกันในสภาเพื่อทําให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับจากประชาชนโดยที่สุด การที ne, sea, ่ม ok er, ีมติออกมาแบบนี้ครับมันเหมือนกับการที่รัฐภายื่นดาบแป่ให้อำนาจของศาลนะครับอย่างเงี้ยมันจะเป็นการบิดทางมากขึ้นเลยไม่ได้มองว่าเป็นการบิดทางมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับก็จากคำนิสัยที่บอกว่าทำสามครั้งแต่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามารถทำพร้อมกันได้การแถลงในวันนี้เนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าสามารถทําได้สองรอบนะเพียงแต่ว่ารอบแรกเนี่ยจะต้องมีการออกแบบคําถามอย่างไรก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องคุยกันในสภา่อง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเดินหน้าให้เกิดการแก้ไขบทสิทธให้แล้วเสร็จภายในกรอบระยะเวลาสีเดือนใน m o a เนี่ยเขียนไว้สองข้อแต่เขียนแค่เรื่องของจํานวนประชามติแต่ทีเนี้ยคำวินิจฉัยมีเรื่องของ,ของสสอรอเรื่องเข้ามาด้วยเรื่องของที่มาว่าอาจจะเป็นการที่ทําให้สสอรอจากการเลือกตั้งโดยตรงนั้นแท้งไปเลยหรือเปล่านะแล้วกลไกที่แถลงไปอสักครู่เนี่ย ได้พูดคุยกับพรรคภูมิไทยอย่างนะว่าได้มีความเห็นตรงกันแค่ไหนว่าจะดําเนินการได้ครับประการแรกยังไม่ได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมนะครับแต่อย่างที่ผมได้นักเรียนว่าอ้างอิงจากคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลน,น,นี่ยค่อนข้างมีความชัดเจนว่าประการแรกเนี่ยยังไม่ได้ปิดช่องว่าเราไม่สามารถจะมีสสรที่มาการเลือกตั้งได้นะรับส่วนในเรื่องประเด็นรายละเอียดอืนต่อไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องหาพื้นกันในรัฐสภาเพื่อให้เดินไปติดตามใยบทที่ได้ตกลงกันคือคำวินิจฉัยที่บอกว่า รัฐสภาไม่สามารถเลือกให้ประชาชนเลือกผู้มาร่างได้โดยตรงตีความว่าไม่ได้ปิดกั้นสสรจากการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับครับจะมีขั้นตอนในรายละเอียดอื่นๆนะครับอย่างเช่นที่ผมได้แถลงไปว่ายังมีการออกแบบกระบวนการที่เป็นไปได้ว่าสอสอรอยกตั้งมาแล้วก็สามารถส่งให้รัฐสภาพิจารณาก่อนหรือแม้แต่การตีความว่าคำวิจัยของสารรัฐมนูญท,ท,ท,ที่ออกมาเนี่ยวิจัยในกรอบรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก่อนการแก้ไขบทสิบห้า ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีบทบั็นัหญที่เกี่ยวข้องกับสอรอบเพราะนั้นเนี่ยหลังจากนี้จากคำวินิจฉัยที่ออกมาเนะี่ยผมคิดว่าได้ความชัดเจนอย่างแรกนะว่าประชามติทำเพียงแค่สองรอบเพรามน,น,น้าที่ของสภาณตอนนี้เนี่ยก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมงบสิบห้าให้แล้วเสร็จภายในสี่เดือนส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหน้าที่ของสสทุกคนสมาชิกรัฐสภาทุกคนที่จะต้องมาตกผลึกร่วมกันในกรอบระยะเวลาสี่เดือนเพื่อให้บรรลุตามเอกาหม ถ้าถามว่าสมาชิกมองว่าควรแถลงนโยบายให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงดำเนินการเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับหรือว่าควรจะไม่ทันก็ตามที่ผมได้แถลงไปเมื่อสักครู่นะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมหรือวด15หเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับฝ่ายบริหารเพราะนั้นไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องให้มีการรอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนยิ่งทอดเวลาไปก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้ไม่สามารถดำเนินการทุกอย่างได้ทันภายในกระยะเวลาสี่เดือน แล้วถ้าทางท่านนายกอนุทินหรือพระคุมเจไทยบอกว่านั้น4เดือนไม่ทันขอเวลามากกว่านี้ในการยุบสภาเพื่อใ้กระบวนการมันแบบเสร็จสิ้นไม่มีข้อสงสัสยอย่างนี้ครับในขั้นตอนนี้ผมได้ชี้แจงไปหมดแล้วนะครับว่าสิที่พรรคประชาชุนได้ออกมาแสดงความชัดเจนว่าการดำเนินการต่อจากนี้โดยอ้างอิงตามความิยสของชาระบุนจะต้องทำอย่างไร อย่างเช่นที่บอกว่าคนจะต้องมีการเดินหน้าในการแก้ไขเพิเ่มเติมบทสิทธ5โดยเร็วทันทีโดยที่ไม่ต้องมีการแปลงนโยบายของรัฐสภาก็เป็นการทางออกแบบหนึ่งเพื่อให้บรรลุตามข้อตกลงส่วนทางภาคภูมิใจไทยจะดําเนินการหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมเองยังไม่สามารถตอบแทนใน,นตอนนี้ได้ก็เป็นสิ่งที่ทางสือมวลชนทุกคนอาจจะต้องไปถามทางคุณอนุทินหรือทางภาคภูมิใจไทยด้วยแต่ผมยืนยันอีกครั้งว่าถ้าการดำเนินการใดๆที่จะทําให้พวกเราเห็นว่านะครับภาคภูมิใจไทยเนี่ย ไม่ได้ดําเนินการตามข้อตกลงนะครับเราก็พร้อมที่ใช้เสียงของพวกเราที่มีในสภาในการกํากับนะครับรัฐบาลให้ให้เป็นไปตามข้อตกลงของเราด้วยแต่ว่าทางผู้นำฝ่ายค้านอาจจะต้องไปสื่อสารกับทางนายกหรือว่าทางรัฐผู้ใไทยโดย,โดยโตรงในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพื่อกาชับนะครับออรูปแบบในการทํางานร่วมกันต่อจากนี้นะครับผมยืนยันว่าเราพูดคุยกันผ่านกลไกของวิบปกติในสภาอยู่แล้วส่วนการต่อสายตรงกันหลังบ้านเนี่ย อันนี้ผมบอกตามข้อเท็จจริงเลยนะครับตั้งแต่การโหวตนายกรู๊ปรีเป็นต้นมาผมไม่เคยมีการสื่อสารในดๆนะกับหัวหน้าพรรคการเมืองใดนะในที่ผ่านมาเพราะเองพวกเราเองก็ต้องพยายามดํารงตนในสถานะของพรรคฝ่ายค้านนะที่ไม่ได้เตรียมหน้าไปกำกับทิศทางนะครับของฝ่ายบริหารโดยตรงถ้า,ถา,ถาทางดุชินไม่เห็นด้วยกับการตีความของ,องมิจฉาของเราเช่นเรื่องของการมีสะสะลอหรือว่าเรื่องของการทาประชามติเนี่ยตรงนี้เราจะทำยังไงครับ ในรายละเอียดผมคิดว่าอาจจะต้องรอนะครับกระบวนการหลังจากนี้ที่มีการพูดคุยถกเถียแรกเปลี่ยนกันก่อนนะครับแต่ว่าโดยออสำนึกของวิญญชนเราสามารถเห็นได้ว่าทางภาคภูมิใจไทยจะดำเนินการต่อจากนี้มีความจริงใจมากน้อยขนาดไหนนะในการจะเดินหน้าสู่เจตนารมณ์ตามบทมท,ที่เราได้ตกลงกันนะครับถ้าเราเห็นว่าอาจจะมีความพยายามในการปิดลิ้ว เราก็ควใช้ทั้ง143เสียงของพวกเราในการที่จะลงรัฐบาลทันทีหรือว่าพยายามจะกำกับทิศทางของรัฐบาลให้เป็นไปนตามเองได้มากที่สุดครับอาจารย์ปิยบุตรก็เพิ่งโพสต์แสดงความเห็นเมื่อกี้ครับว่าในเมื่อคำนิชัยของสารบุญกําหนดกรอบเงื่อนไขไว้มากขนาดนี้เนี่ยต่อให้ดําเนินการแก้ไขรัฐบุญใหม่ได้จริงตามกระบวนการแต่มันก็อาจจะไม่ใช่แบบใหม่ที่แท้จริงย่อมเป็นเพียงรัฐบุญส่วนต่อขยายของฉบับ60เท่านั้น มองอย่างนั้นใช่ไหมครับครับก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับสองรภประชาชนแล้วก็สมาชิกรัฐสภาทุกคนนะครับที่จะต้องผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนนะครับในฐานะผู้มีอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญมากที่สุดเสริมเรื่องกองเวลาเร่งร้อนนะครับเร้นำ่ายค้านคือต้องบอกว่าคำนี้ใส่ กรณีที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ในเรื่องของจํานวนประชามติเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่เหนือต่างขัานนนะครับเพราะว่าเราเองก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่า,วา,า,วา,า,ก,าก,การทำรูปําหน่ยเนี่ยหากอ้างอิงคำวิจัยปี64เนี่ยการทำประชามติสองรอบ,บเกี่ยนะครับเนี่ยคำถามเมค่อรู้ที่มีผู้สื่อข่าวถามว่าเรื่องนี้มันจะกระทบต่อกาปรปฏิบัติตามเทมเอ็กตไม่ก็ต้องเรียนรตงรงตามตรงว่าไม่ควรสกกันะครับเพราะว่า การที่เราได้มีการวางเงื่อนไขนโอเอว่าให้มีการทุสภาภายใน4เดือนเนี่ยเป็นการวางกรอบเวลาที่รองรับกรณีนี้ไว้อยู่แล้วนะครับว่าหากต้องนิสัยออกมาในวันนี้ว่าทางประชาธิปติสองรอบเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือการตัดกันร่างแก้ไขกระดูกในบทที่ห้าซึ่งเรามองว่าระยะเวลาสี่เดือนนั้นเพียงพอต่อการตัดกันร่างนีรให้ผ่านความชอบของรัฐสภามาได้และก็จะทําให้ประชาธิปติรอบแรกเกิดขึ้นพร้อมการจัดตั้งดในกรนีผมพูนถึงว่า คำวิจัยวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ที่ไปขัดกับแย้งหรือไปขัดหรือแย้งกับเนื้อข่าที่วางไว้ในตัว MOA นะครับในส่วนประเด็นเรื่องสรที่มาจากการเลือกตั้งก็เป็นประธานี่ทางมนักพักได้พูดครับว่าเรามองว่าณเวลานี้นะครับไม่ได้ปิดประตูต่อการมีสรเลือกตั้งชนะพออแบบคนไข้หนึ่งด่าหากแต่ยังไงคงต้องรอดูรายละเอียดในคำวิจัยเต็มครับดีไมยงแค่เพียงแค่ตัวเสียว